คือแบบนี้นะเปิดใจแต่โดนก็มีคนที่เข้ามาแบบ เข้ามาถามมาเว้าซื่อแต่ยังบ่มีคนที่แบบ เออ อ้ายสิให้เจ้าหยุดปิดเปิดใจเด้อ อ้ายสิเบิ่ง อ้ายสิดูแลเจ้า อ้ายสิเป็นแฟนเจ้าอิหยัง ยังบ่มีไผเว้าแบบ
โดย
<chuckles>
โอ้ ถ้าอันว่ามีคนที่ว่าให้ปิดใจนี่น้องก็พร้อมบ่
อ๋อ
โอ้ โอ้ ตอนนี้คือยังบ่มีเนาะ
โดย
อ่า ค่าสินสอดค่าดองนี่
ยังบ่มี
มี มีหนุ่มๆ
ก็ถามอยู่
ถามแล้วบ่
ถามแต่ว่าก็บอกเพิ่นไปแบบคร่าวคร่าวแบบว่าเราก็ยังบ่รู้ว่าเท่าใดเนาะ ก็บอกว่าคันค่าดองคันไล่เป็นเงินบาทก็แสนบาท ก็มี ยังมีคำมี
สบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ที่น่าฮักเบิดสุขุสุคนบ่ว่าสิอยู่ภายในหรือว่าต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube แม่นายนภา ชาแนล เนาะโดยพบพ้อกันกับแม่นายนภาคลิปนี้เนาะก็สิพาอันหนุ่มโสดทุกคนเนาะเดินทางไปหาสาวโสดคือเก่ามื้อนี้ก็ก็คือไปหาน้องอันนางน้อยแหละเนาะทุกคนบ่ได้ไปหาเพิ่นก็ประมาณสองสามมื้อเลยเนาะประมาณสามมื้อหลังจากที่ว่าไปเปิดอกเปิดใจเพิ่นในมื้อก่อนเนาะมื้อนี้ก็มีโอกาสมีเวลาตรงกันก็สิแวะเข้าไปเยี่ยมยามถามข่าวไปเล่นไปลมนำน้องเพิ่นนั่นแหละว่าเป็นจั่งใดมีหนุ่มคนใดที่ว่าถูกอกถูกใจแล้วหรือยังเนาะโดยมีหนุ่มคนใดที่ว่าได้ใจไปครองแล้วหรือยัง <laughs> โดยจั่งใดก็ฝากติดตามรับชมเป็นกำลังใจให้แหน่เด้อเนาะถ้าหากว่าผิดพลาดประการใดก็กราบขอโทษขออภัยโดยไปเพื่อบ่ให้เป็นการซักซ้าเสียเวลาก็เข้าไปโอ้ไปลมกันกับอันสาวโสดกันเลยเนาะสบายดีเด้อเนาะ
โดยสบายดี
โดยพบพ้อกันคลิปนี้ก็มาหาน้องอันนางน้อยคือเก่าเนาะทุกคน
โดย
<laughs> มาเป็นเทื่อที่สองแล้วเนาะหลังจากที่ว่ามาคลิปแรกมาเปิดอกเปิดใจเพิ่นมื้อนี้ก็แวะเวียนเข้ามาเยี่ยมยามถามข่าวทุกคนเลย
โดย
มาหลิ้นมาลมนำอีกเทื่อนึงเนาะ <laughs> เป็นจั่งใดไปทางใดมามื้อนี้
อยู่เรือน
เอาสิแต่งตัวไปไสล่ะเฮ็ดไปลอยอยู่
<chuckles> บ่ได้ไปไสอยู่เรือน <chuckles>
เอาอยู่เรือนมื้อนี้เนาะอืมตะกี้ว่าย้านบ่ทันเพิ่นทุกคนเลยย้านว่าไปเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำแล้วบ่ว่าซั่น
เกี่ยวอยู่แต่มื้อนี้พักก่อน มันแดดแรง
<laughs> โอ้เกี่ยวแล้วข้าวค่ะ
เกี่ยวได้สองมื้อแล้ว
อืม เปลี่ยนมุมเนาะทุกคน <laughs> คือว่ามันย้อนแสงเมื่อกี้นี่ โอ้เกี่ยวข้าวได้สองมื้อแล้ว
โดย
เอามันบ่ทันสุกหลายปานใดบ่คือว่าแบบ
สุกเบิดเลย <chuckles> เมื่อย้พักก่อน
โอ สุกบ่เลยแต่ว่าโจะก่อน
แม่น
โดย
เกี่ยวสองคนกับแม่
แม่ไปไสซะมื้อนี้
มื้อนี้เพิ่นไปอันนั้น ไปเวียกอยู่สวรรค์
โอ้โดย สุกกะยามันมันแดดแรงโพดเนาะ
แม่น <chuckles> แดดแรงอีหลี
คือว่าอั่นพายุสิเข้ามาไวๆนี้ มันสิบ่ก่อยปะบ่
แม่นบ่ จั่งว่านี่แหละ <chuckles>
วันที่อั่นคือว่าสิบเจ็ดหาสิบแปดว่าซั่นเนาะ
อืม
แต่ก็ย้านบ่แน่บ่นอนนั่นนะโอ้คือบ่จ้างคนนำซะ
บ่มีเงิน <chuckles>
โอ้
คันได้เงินก็อยากจ้างหั้นแหละ คันจ้างก็ประมาณสองมื้อสามมื้อแล้ว
โดย อืมบ่มีเงินก็เลยเกี่ยวเอง
<clears throat> แม่น
คือว่าแหละอั่นน้องก็ไปเรียนเนาะบ่ผู้น้อย อืม เขาจ้างกันในวันหนึ่งเท่าใดเกี่ยวข้าว
มันละแสน
วันละแสนกีบ
แม่น
ก็ประมาณ
สองร้อยบ่
ร้อยกว่าบาทหาสองร้อยเนาะร้อยกว่าบาทพี่น้องเอ้ยอืมคันกะว่าจ้างนี่จักคน
ร้อยกว่าบาทเนาะ สิบคน
ประมาณสิบคนนี่แล้วแม่นบ่
คันสิบคนนี่ประมาณสองมื้อ
โอ้ก็รวมแล้วก็ประมาณซาวคน
แม่น
เนาะ
อืม
บัดนี้ก็ไผสมมุติว่าเราจ้างเนาะจ้างเขาตัดเบิดเลยไผสิมัดสิขนบัด
เรากับอีแม่ <chuckles>
อ๋อขับรถไถได้บ่
มา อันนั้นหาบเอาเดะ บ่ได้มีรถไถ
โอ
อยู่เรือน้บ่มีรถไถ
อ้าวเรือนเจ้านี่บ่ได้มีรถไถ
บ่ บ่มีรถไถ บ่มีรถจักร
เอ้า
<chuckles>
อันบ่ได้รู้เนาะทุกคนเพราะว่ามาเมื่อก่อนบ่ได้ลมกันเรื่องนี้
แม่น
โอ้บ่ได้มีรถใช้
มีก็ยืมของแม่เสี่ยว
อันรถไถน่ะ
แม่น
โอ้เอาแบบว่าเอารถคนอื่นนั่นมาเฮ็ด
โดย
อ๋อเสียงดังแหน่เด้อเนาะทุกคนคลิปนี้ก็เรือนน้องมันอยู่แคมทาง
ยังรถ
<laughs> เสียงบ่ดังฟังบ่ชัดเจนก็ขอโทษขออภัยนำเนาะโอ้แบบว่าเพิ่นให้เอามาแบบเฮ็ดข้าวปันกันบ่หรือว่าจั่งใด
เลาให้เอามาใช้หั้นแหละ อยู่เรือนเลามีรถไถสองคัน
อ๋อเพิ่นเห็นเราบ่มีรถแล้วก็เพิ่นให้เอามาใช้เฮ็ดไร่เฮ็ดนา
แม่น
อืมเพิ่นบ่ได้เอาข้าวเอาน้ำนำเนาะเออบ่ได้รู้ว่าน้องเพิ่นบ่มีรถทุกคนเลยมื้อนั้นถามว่าเฮ็ดไร่เฮ็ดนาก็เพิ่นก็เฮ็ดแต่ก็เลยแบบบ่ได้ถามเรื่องรถเรื่องราง
อืม
โอ้ก็มีแต่หาบเอาแม่นบ่
แม่น หาบเอา
อ้าวรถรถนี่บ่ได้บ่ได้เอาไว้ใช้จนอันเข้าเป็นเล้าบ่
คันว่าอยากไปเอามาใช้ก็ได้ แต่ว่าบางเทื่อเรา อันนี้น้องยังบ่ได้มาเดะ บ่มีคนขับ
อ๋อมีรถก็คือเก่ามันบ่มีผู้ชายเนาะปัจจุบันนี้แม่นอยู่แต่ผู้หญิง
แม่น อาทิตย์หน้าแหละน้องสิลงมาแล้วก็สิอันนี้
อ๋อ โดยก็เลยจำเป็นแบบต้องหาบไปก่อนเนาะ
แม่น
อ๋อคันว่ามีผู้ขับผู้หยังนี่ทางรถทางหยังนี่ไปได้ปกติบ่
ไปได้เบิด
มันแห้งเลยเนาะ
โดย
มันแดดหลายมื้อเลยทุกคนเลยอืมสิบคนแล้วก็ว่าถ้าว่าเป็นเงินนี่ประมาณเท่าใดก่อนนะ
มื้อละแสน
ประมาณสองล้านเนาะ
แม่น ประมาณสองล้าน สองล้านก็ประมาณห้า ห้าพันบ่ ฮอดบ่
จักแลเฮ้ยไล่บ่ไหวคือกันอันนี้ก็ <laughs> ประมาณนั้นแหละเนาะประมาณห้าหกพันบาท
<laughs> แม่น แม่น
อ๋ออ่าบางคนเพิ่นสิว่าเอ้าเป็นหยังคือแปลเป็นเงินอันนี้อ้าวบางคนว่าอั่นเว้าเรื่องเงินกีบก็เฉลยเป็นเงินบาทให้ฟังแหน่ว่าซั้นสิได้รู้ว่าเท่าใดเท่าใดเนาะ
โดย
บางคนเพิ่นอยากรู้ทุกคนเลยอืมประมาณนี้เนาะ
โดย
ถ้าว่าเรามีเงินก็ใช้เงินบ่หลายปานใดทุกคนเลยประมาณห้าพัน
ห้าหกพันนี่แหละเพื่อ
ห้าพันกว่าห้าหกพัน
ของอยู่ของกิน
โดย
จ้างเขาก็ต้องได้เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินให้เขานำเดะ
โอ้วันละแสนนี่คืออั่นข้าวน้ำอยู่ในเรา
แม่น
โอ้โอ้เนาะสิบคนก็งบในการกินนี่ก็คือสิหลายเติบเนาะ
แม่น ข้าวก็สามสี่หวดพู้นแหละ
เพราะว่า
ของอยู่ของกินอีก ซี้นหมูก็โลละแปดเก้าสิบ คันไล่เฉลี่ยก็โลละสองร้อยอะเนาะ
โดยจักว่าเกือบอยากครึ่งต่อครึ่งกับค่าจ้างเนาะ
แม่น
อันเราเลี้ยงข้าวเพราะว่าเพิ่นเฮ็ดเวียกเมื่อยก็กินข้าวแซ่บเด้อพี่น้องเอ้ย
<chuckles>
<laughs>
น้ำยงน้ำเย็นอีก
โดย ทุกอย่างนี่เนาะบางคนอาจสิมองว่าอันวันละแสนนี่มันถูกแต่ว่าคือวันละแสนนี่กินอยู่นำเราเลย
แม่น
เนาะเลี้ยงข้าวคาบหนึ่งบ่หรือสองคาบ
คาบหนึ่ง คาบเพลเดะ ตอนเช้าเขาเจ้าก็กินมาแต่เรือนเขา
โอ้โอ้ๆเลี้ยงข้าวตอนเที่ยง อืม <laughs> มีตู้แล้วได้หยังเด้
เด้อเบิ่งเด้อหน้าตาเด้อเด้อ
ไปโลดตุ <laughs> อืมเนาะแต่ก็เพิ่นเริ่มเกี่ยวแล้วยังบ่แล้วทุกคนได้ข้าวนะ
ก็ได้
<laughs> สุกหลาย
สุกเบิดเลย
สุกเต็มทุ่งนาเลย
แม่น พร้อมกันเบิดเลย เพราะว่าดำ ดำบาดเดียวเลยเดะ ช่วงดำน่ะอันนั้น
จ้างเอาบ่คือว่าได้ดำบาดเดียว
อันนั้นเขาเจ้ามาช่วย พี่น้องมาช่วย
โอ้ใส่กับไข่ใส่ข้าวดอบ่
แม่น พร้อมเดียวเลย
อืม ก็เลยเฮ็ดให้สุกพร้อมกันเนาะเออๆค่อยๆเคี่ยวไปหั้นแหละ <laughs> เป็นจั่งใดซะเนาะเรื่องราวหัวใจ ไปฮอดไสแล้วเรื่องคนโอ้คนลม
ก็คันว่าโสดก็ยังคือเก่าหั้นแหละ เพราะว่าเขาเจ้าเข้ามาลมแบบอันนั้นซื่อซื่อ เขาเจ้ายังบ่ได้แบบว่า เออ อ้ายสิให้ปิดใจเด้อ อ้ายสิดูแลเจ้าอิหยังว่าซี้ ยังบ่มีไผเว้าแบบนี้จักคน
โอ้โดย หลังจากเปิดอกเปิดใจไปนี่ก็มีคนเข้ามาโอ้มาลมแล้วแม่นบ่
โดย มีลม ลมแบบลมแบบว่า
อืม
แบบเป็นอ้ายเป็นน้องกันซื่อซื่อ ยังบ่ได้ถึงว่าขั้นเป็นผู้บ่าวผู้สาวแบบเขาสิแบบว่าสิให้เราปิดใจ สิให้เราแต่ลมเขาผู้เดียวอิหยัง ยังบ่มี
โอ้โดยส่วนหลายนี่เป็นหนุ่มทางใด
คนไทย
โอ้มีแต่ทางฝั่งไทยหนุ่มลาวเราบ่มีเลยบ่
โดย มีก็คนหนึ่งสองคนนี่แหละ เขาเจ้าแชตมา
โอ้ โดย เป็นจั่งใดน้อเนาะหนุ่มลาวเรานี่บ่เห็นบ่เห็นรายการบ่หรือว่า
<chuckles>
หรือว่าบ่มักกันสาวลาวนำกันเนาะ
เออ
อืม มีประมาณสองคน
แม่น
คนโอ้คนลมที่เข้ามาลมนี่อายุประมาณเท่าใด
หกสิบ ห้าสิบ ห้าสิบปลาย หกสิบปลาย
อ๋อ โดย อายุประมาณนี้ถ้าว่าเพิ่นจริงจังกับเราแท้ก็สิก็สิเอามาเป็นคู่ชีวิตอีหลีบ่
เอาได้อยู่ เพราะว่าเพิ่นก็ยังบ่ได้เฒ่าปานใดเดะ
อ๋อ
คนไทยเขาเจ้าบ่ได้เฮ็ดเวียกแบบว่าตากแดดอิหยังคือคนลาวเราเนาะ
โดย
เขาอยู่แต่ในห้องในหยัง
แสดงว่า อั่น ได้เห็นหน้าตาเพิ่นแล้วบ่
ได้เห็นแล้ว
คนที่คุยนำกัน
ได้เห็นแล้ว
โอ้โดยๆ
ก็คุยแบบอันนั้นซื่อซื่อ ก็ยังบ่ได้แม่นว่าสิตกลงปลงใจว่าเขาสิมาหา เขาสิให้ปิดใจ เขาสิเลี้ยงดูอิหยังนี่ยังบ่มี
โดย อืม คันเป็นคู่ชีวิตอีหลีก็สิ สิบ่อายคนบ่ว่า อั่น อายุเราน้อยน้อยเนาะ อายุซาวปลาย บัดคู่ชีวิตผัดห้าหกสิบ อั่น เจ็ดสิบจั่งซี้น่ะ
ก็พอได้อยู่ เขาเจ้ายังบ่ได้เฒ่าปานใดเดะ
อ๋อ โดย ก็บ่แคร์เนาะ
โดย
บ่แคร์คำคน อืม เบิ่งคือสิแม่เลานี่ก็คือสิบ่ยังบ่ทันฮอดห้าสิบติเบาะ
สี่สิบสอง
หั้นเด้เนาะ เพราะว่าลูกเพิ่นก็ยัง
<chuckles>
อั่น อายุ อั่น ยังบ่ได้หลายหั้นน่ะ แม่คือสิยังบ่ได้เฒ่า <coughs> บัดคู่ชีวิตเราบัดสิกว่าอายุแม่แต่บ่สนเนาะ
บ่เป็นหยัง <chuckles>
อืม เรื่องความรักบ่ได้
ได้
บ่ได้ อั่น จำกัดอายุเนาะ ขอเพียงแต่ว่ารักกันก็อยู่ได้
เข้าใจกันแล้วก็พอแล้ว
โดย อืม เป็นจั่งใดแบบว่าลมแต่ละคนนี่ ความแตกต่างของหนุ่มหนุ่ม
ก็แตกต่างหลายหลาย บางคนเขาเจ้าก็อยากโทร อยากแบบว่าอยากโทรจู้จี้จุกจิกเลย แต่บางคนเขาเจ้าก็ถามว่าเฮ็ดหยังอยู่ อ้ายโทรได้บ่ ว่างอยู่บ่ เขาจะถามเราก่อน
โอ้ บางคนเพิ่นก็เกรงใจเนาะ
แม่น บางคนก็โทรแบบโทรมาเลยนะ
อืม
ยังบ่รู้ซ้ำว่าเราเฮ็ดหยังเฮ็ดหยัง <chuckles>
โดย แล้วน้องว่าจั่งใดกับคนที่แบบ อิหยัง จุกจิกกับเรา
บ่มักปานใดแบบนั้นหั้น
โดย ตัดออกเลยบ่หรือว่าจั่งใด
ก็บ่ได้ตัด ก็บอกเขาว่าถ้ามีเวลาว่างสิโทรหาเด้อ เพราะว่าเราก็ต้องได้เฮ็ดเวียกเรือนอิหยังซี้นะ
อ๋อ
เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินนึ่งข้าวนึ่งน้ำ คือช่วงแลงมานี่สี่ห้าโมง
โดย
สี่หา สี่โมงหาหกโมงนะบ่ว่างเลย เราต้องได้เฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน นึ่งข้าวล้างถ้วย
โดย
<coughs>
อืม เราก็แบบบ่ได้ บ่ได้ตัดออก ก็คือบอกเพิ่น
บ่ได้ตัดก็ยัง ยังคุยได้คือเก่า ก็บอกเพิ่นว่าถ้าว่างแล้วสิโทรหาเด้อ แบบว่าเราก็บ่ว่าง ถ้ามื้อใดเราว่าง เรา อั่น มีเวลาลมนำเราก็สิลมนำ
โดย พอเราบอกเพิ่นไปจั่งซี้เพิ่นก็
เพิ่น
หยุดโทรมาบ่
ก็หยุด บางเทื่อเพิ่นก็ยังแชตมาว่างแล้วบ่ อ้ายอยากโทรหาก็โทรลมเพิ่นซาวสามสิบนาทีแล้วก็เราก็ไปเวียกเรา
โอ้ โอ้ ๆ อืม ก็เนาะ บางคนหนุ่มบางคนก็ใจร้อน มีความแตกต่างกันไป
แม่น <chuckles>
ฟ้าวคุยฟ้าวลมว่าซั้นเนาะ ย้านแบบหนุ่ม
แต่ว่าบางคนเพิ่นก็ถามมาว่าว่างแล้วบ่น้อง อ้ายโทรหาได้บ่ สะดวกคุยอยู่บ่
โดย
เพิ่นก็ถามแบบนี้แหละ
อ๋อ คนที่เข้ามาลมนำนี่ น้องได้แบบมีไผที่ว่ารู้สึกว่าถูกใจถูกชะตาแหน่แล้วบ่แบบ
ยังบ่มีเลย
อ๋อ
<coughs>
ยังบ่ทันได้ว่าถูกใจว่า เออ เล็งๆไว้คนนี้แหละ
แม่น
ยังบ่มีบ่
ยังบ่มี
อืม อือๆ ก็แสดงว่าหนุ่มที่เข้ามาก่อนหรือว่าผู้ที่เข้ามานำหลังยังมีสิทธิ์เท่าเทียมกันบ่หรือว่าจั่งใด
โดย
อ๋อ
มีสิทธิ์ได้ <chuckles>
โดย โดย เพราะว่าน้องเพิ่นก็ยังบ่ทันได้แบบว่าตัดสินใจเลือกไผเข้ามาลมจริงจังเนาะ
โดย
อืม แต่ละคนที่ว่าลมนี่เพิ่นก็บ่ได้จริงจังกับเรา
เพิ่นก็มีแต่แบบ แชตแชตแบบว่าเป็นอ้ายเป็นน้องแบบหาก็รู้จักกันซื่อซื่อนะ
โดย
คันว่าพื้นว่าเลขก็หาก็เลขสาม <chuckles> ยังบ่ถึงสิบซ้ำ
<chuckles> โดย ยังสามเปอร์เซ็นต์อยู่เนาะ
แม่น
แบบเพิ่นก็ในอาจสิอยู่ในระหว่างที่ว่าทักทำความรู้จักกัน
ทักทาย
ทายทำความรู้จักกันอยู่เนาะ
แม่น
อืม อืม เป็นจั่งใดซะออกไป อั่น หลังจากออกมาเปิดใจนี่ ได้เข้าไปเบิ่งคลิปเจ้าของอยู่บ่
ในของเจ้าน่ะยังบ่ได้เบิ่ง ได้เบิ่งแต่ของสาวบุญเปลี่ยนกับอาจารย์ศรีประเสริฐ
อ๋อ
ของเขาสองคน
เป็นจั่งใดล่ะ ได้เข้าไปอ่านคอมมงคอมเมนต์อยู่บ่
ก็ มีตัวดีและบ่ดี <chuckles>
อ๋อ <chuckles>
บางคนก็เขาก็ให้กำลังใจ อยากให้เจอคนที่ดี อยากให้เจอแบบ คนโอเคอิหยังจั่งซี้นะ เขาก็เว้า
โดย
ก็หลายคนเขาก็เว้าว่าเรานิสัยดี เว้าจาสุภาพอิหยัง
อ๋อ โดยๆ
ได้เข้าไปอ่านอยู่
ส่วนในคอมเมนต์ส่วนลบสิเป็นประมาณใดน้องหล้า
ส่วนลบก็เขาก็สิเว้าแบบว่า ชาวลาวแบบบ่จริงใจหรอก เอาแต่เงินอิหยังจั่งซี้นะ เขาคิดแต่ลบลบลบไป เขาคิดแต่แบบว่าเราอะสิคือคนอื่น
อ๋อ
<chuckles> เขาเห็นแบบคนอื่นเป็นแล้วเดะซะ
โดย
จักสิว่าจั่งใดดอก คนเราก็แม่นอยู่ดอกคนลาว แต่จิตใจมันบ่คือกันก็มี
โดย น้องน้องคิดจั่งใดกับคอมเมนต์ที่ว่าเขาคอมเมนต์มาแนวลบลบ
ก็บ่ได้คิดจั่งใดแหละ แล้วแต่เขาสิคิด เราก็ <chuckles> เพราะว่า
อ๋อ
ห้ามความคิดของเขาบ่ได้เดะ มัน
โดย
ผู้เป็นจริงน่ะคือเราพี้เดะซะ
โดย ก็คือว่าแหละเนาะทุกคนมันก็ต่างคนต่างคิด
ความคิดมันต่างกัน
โดยบางทีเพิ่นอาจจะเคยถูก
จักสิว่าจั่งใด
อั่น ชาวลาวคนอื่นตั๋วต้มมาเนาะ
แม่น
หรือว่าคุยกันคบกันแบบบ่เข้าใจกันและบ่สมหวังหั้นนะ เพิ่นก็เลยแบบ
แล้วก็มาตะ ลงที่เราบัดนี้
มาคอมเมนต์หั้นนะ
<chuckles> เออเขาคิดว่าเราเป็นคือเขา <chuckles>
โดย มันก็เนาะ เว้าเรื่องการสิใช้ชีวิตคู่ ลมกันบ่เข้าใจมันก็ไปกันบ่ได้เนาะ
แม่น
บางทีก็มันบ่แม่นว่าการตั๋วการหลอกกัน แต่ที่หนุ่มหนุ่มเพิ่นคิดจั่งซั้น เพราะว่ามัน มันน้อยคู่ที่จะสมหวัง ที่จะเข้าใจกันหั้นน่ะ
แม่น บางคนผู้หญิงเนาะ แบบว่า คือแบบเขาเปิดใจอิหยังเด็กน้อยเขาก็อยากได้แต่ อั่น เงินนั่นแหละ ก็คือสม สมที่เขาเว้าหั้นแหละ
โดย
คือเราผัดอยากได้แต่คนจริงใจ ก็บ่ได้หวังว่าเงินอิหยังดอก ขอแต่เข้าใจกันและอยู่นำกันมีความสุขก็พอ
อ๋อ โดย โดย อายุน้องเพิ่นนี่ก็ยังน้อยอยู่เดะเนาะทุกคน แต่ว่าความคิดเพิ่นน่ะเป็นผู้ใหญ่เนาะ อายุซาวเท่าใดเกาะอายุจ้ะ
ยี่สิบเอ็ด
หั้นเดะ อายุซาวเอ็ดปีก็
ยี่สิบเอ็ดก็เดือน เดือนสิบสอง อันนี้เดือนสิบเอ็ดบ่หรือเดือนสิบ เดือนสิบเนาะ
เดือนสิบเอ็ด
เดือนสิบเอ็ดยังอีกเดือนหนึ่ง เดือนหน้านี่ก็วันเกิด
เดือนสิบเอ็ดก็เดือนลาวใด
อืม เราเกิดเดือนสิบสองแบบปีใหม่เลยนะ
อ๋อ
ช่วงปีใหม่เลย
โดย โดย อายุเพิ่นน้อยแต่ว่าเพิ่นมีความคิดเป็นผู้ใหญ่เนาะ อืม คือเจ้านี่เปิดใจร้อยเนาะ
แม่น
เปิดใจหาคู่ชีวิตอีหลีทุกคนเลยถ้า
โดย
ถ้าว่าพ้อคนที่ว่าจริงใจ คุยกันแบบว่าเข้าใจกันก็คือพร้อมแต่งเลยแม่นบ่
โดย
อ๋อ โดย อ่า เดี๋ยวถามคืนอีกหน่อยหนึ่งเนาะว่า อั่น ใช้เวลาคบหาศึกษาเบิ่งใจประมาณจักเดือนเกาะ
ก็ คันเว้าแล้วก็ห้าเดือน ห้า สามหาห้าเดือนนะ
สามหาห้าเดือนเนาะ อ๋อ
ถ้าว่าโดนโดนแบบว่า คันว่าอันนี้แท้ก็จักเป็นปีอิหยังพู้นแหละ <chuckles> จึงอันนั้น
โดย คุยกันไปเบิ่งเนาะลางเทื่อเราคุยกันเข้าใจกัน
แม่น
อาจสิไวกว่าหั้นก็มีนะ หรือว่าก็อยู่ที่คนสองคนหั้นแหละทุกคนแหละเนาะ บางที อั่น เราลมกันบ่นั่นก็อันนั้นไปเรื่อยเรื่อยอีก <laughs>
<chuckles> บางเทื่อผัดบ่มีแต่เราซะที่บ่เข้าใจเพิ่นเนาะ เพิ่นก็สิบ่เข้าใจเราก็มี
โดยทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ต้องใช้เวลาคือว่าแหละทุกคนเลย อืม เพราะว่าแต่ละคนก็เพื่อสิมาพ้อกันเนาะ
แม่น คือแบบนี้นะเปิดใจแต่โดนก็มีคนที่เข้ามาแบบ
<laughs>
เข้ามาถามมาเว้าซื่อซื่อก็ยังบ่มีคนที่แบบ เออ อ้ายสิให้เจ้าหยุดปิด เปิดใจเด้อ อ้ายสิเบิ่ง อ้ายสิดูแลเจ้า อ้ายสิเป็นแฟนเจ้าอิหยัง ยังบ่มีไผเว้าแบบ
โดย
<chuckles>
โอ้ ถ้าอันว่ามีคนที่ว่าให้ปิดใจนี่น้องก็พร้อมบ่
อ๋อ
โอ้ โอ้ ตอนนี้คือยังบ่มีเนาะ
โดย
ป๊า ทุกคนเอ้ย หนุ่มๆคนใดร้อยเนาะ พร้อมสละโสด <laughs> ให้น้องนางน้อยปิดใจได้เด้อเนาะ
อืม โดย
เพิ่นพร้อมแล้วทุกคนเอ้ย <laughs> อืม <coughs> เป็นจั่งใดซะส่วนหลายนั่นมีอยู่บ่คน คนอยู่ต่างประทงประเทศมีลมอยู่บ่
ยังบ่มี
โอ้ โดย
มีแต่คนไทย
คนไทยเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอยู่ไทยนี้
แม่น เพิ่นแบบว่าอายุห้าหกสิบเพิ่นแบบบ่ได้เฮ็ดเวียกเลยนะ
เกษียณแล้วเนาะ
แม่นแม่น
อืม อืม เนาะ เว้าเรื่องอันอายุห้าหกสิบ ถ้าว่ามาอยู่บ้านเราอีหลีนี่
ก็อยากเฒ่าแหน่แหละ <chuckles>
สิเฮ็ดหยังน้องหล้า
จักสิว่าจั่งใด
อายุประมาณนี้หั้นนะ
ก็แล้วแต่เพิ่นสะดวก
อ๋อ
เรา
<chuckles>
ผัดเราผู้เคยเฮ็ดไร่เฮ็ดนา เราก็อยากเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเนาะ ตามประสาลูกชาวนาเรา
โดย
เพิ่นผัดบ่เคยเฮ็ดก็แล้วแล้วแต่เพิ่นสะดวกเพิ่นสิเฮ็ดหยัง
ถ้าว่าอายุประมาณห้าหกสิบสิให้มาปั๊มคาดปั๊มไถก็คือสิบ่ไหวแล้วเนาะ
บ่ได้แหล้ว <chuckles>
อืม แต่ว่าในเรื่องเฮ็ดไร่เฮ็ดนานี่ ถ้าว่ามีเงินก็
จ้าง
จ้างเอา บ่ได้มีปัญหาในจุดนี้เนาะ
แม่น
แถมหาเงินเก่งบริหารเงินเป็นหั้นน่ะ
แม่นแม่น
<chuckles> อันนี้ในในในความคิดของแม่ในน่ะ คิดว่าบ่มีปัญหาในจุดนี้หั้นน่ะ อืม เป็นจั่งใดซั้นน้องหล้าเรื่องค่าสินสอดค่าดองนี่
ยังบ่รู้
มีมีหนุ่มหนุ่ม
ก็ถามอยู่
ถามแล้วบ่
ถามแต่ว่าก็บอกเพิ่นไปแบบคร่าวคร่าวแบบว่าเราก็ยังบ่รู้ว่าเท่าใดเนาะ ก็บอกว่าคันค่าดองคันไล่เป็นเงินบาทก็แสนบาท ก็มี ยังมีคำมีงัวอีก เผื่อเราจัดงงจัดงานก็สิหลายเติบอยู่
อ๋อ
แต่ว่าสำหรับค่าดองคันเป็นเงินกีบบ้านเราก็ห้าสิบล้านเดะ ห้าสิบล้านก็เป็นเงินบาทก็หลายแสนบาทเลยซะเนาะ เผื่อนั้นเผื่อนี้
โดย โดย อืม อันนี้เพิ่นเพิ่นเป็นคนถามเรามา
แม่น
มีแล้วบ่หนุ่มหนุ่มที่ว่าแบบเสนอค่าสินสอดให้เรา
ยัง มีแต่เพิ่นถามเราซื่อซื่อว่าเท่าใด อิหยัง
โดย พออั่นน้องตอบไปแล้วเพิ่นว่าจั่งใด
เพิ่นก็ถามว่า ถ้าว่าอ้ายสิไปขอไปหมั้นอีหลีน่ะมันยากบ่ ต้องได้เสียค่าอิหยังอิหยังแหน่บ่ เราก็บอกว่ายังบ่รู้
โดย โดย อืม เนาะ เออ ก็เดี๋ยวสิถามเรื่องไอ้ ถ้าสมมุติว่าลมถูกใจมีคนที่ว่าเรารักและตัดสินใจแต่งนี่ คือน้องหล้านี่แบบ แต่งแบบมีทะเบียนสมรสบ่หรือว่า
ก็ต้องได้แต่งทะเบียนสมรสนั่นแหละ
อ๋อ ถ้าว่าคนใดที่บ่พร้อมจดทะเบียนนี่คือจั่งใดน้องหล้าเอาได้บ่
แต่งบ่ได้ <chuckles> แต่งบ่ได้
บ่ได้เนาะ
แม่น
อืม อือ ๆ ก็ข้อดีมันก็หลายอย่างเนาะ ถ้าว่าจดทะเบียนหั้นน่ะ
แม่น
ไปมาหาสู่กันก็สะดวกสบาย
แม่น แล้วเราก็ คันสมมุติเราไปอยู่พู้นเราก็สบาย เขาเจ้ามาอยู่พี้เขาก็สบาย
แม่น เขาว่าเราแบบแต่งแบบบ่มี ก็อยู่แบบหลบหลบลี้ลี้เนาะ หรือว่าเฮ็ดอันว่า
เฮ็ดหยังก็บ่สบายใจ <chuckles>
บัตรแรงงาน
คือแบบว่าเราไปอยู่ประเทศเขามันก็ยาก เขามาอยู่ประเทศเรามันก็ยากซี้นะ
โดย โอ้ ที่คนคนที่เพิ่นถามน่ะเจ้าว่าจั่งใดจ๊ะ
ก็ยัง
เรื่องว่ายากบ่ถ้าว่าแต่งหั้นน่ะ
ยังบ่ได้ตอบเพิ่นเลยค่ะ เราก็ยังบ่รู้ เราว่ามันมีหลายขั้นตอน เพราะว่ามาลาวเรามันต้องได้ใช้แบบ อิหยัง นายบงนายบ้านอิหยังอีกเนาะ เพื่อเขาเจ้ามาแล้วก็เซ็นนั้นเซ็นนี้อีกหลายอย่าง
โดย ฟังคำเว้าเพิ่นนี่จริงจังส่ำใดกับเรา
จัก ก็ยังบ่ ผู้นี้ยังบ่ได้โทรคุยกันเดะ มีแต่แชตซื่อซื่อ
อ๋อ
ยังบ่ได้คุยกัน
เห็นเห็นหน้าเพิ่นแล้วบ่
ยัง เห็นแต่ในรูป
อืม โดย
ยังบ่ได้คุยกันซ้ำ มีแต่เพิ่นแชตถามว่าเออ
ยังบ่ได้โทรตรง
แม่น
มีแต่แชตคุยกัน
โดย
โดย ก็เว้าเรื่องค่าอั่น ทะเบียนสมรสนี่ก็แพงบ่น้องหล้า มีอยู่บ่พี่น้องเอา เอาอั่น กับคนไทย
มีแหละ แต่บ่ได้ถามเลาว่าเท่าใดอิหยังซี้ ยัง ยังบ่ได้ถามเลา
อ๋อ โดย
เอื้อยอีแม่เดะ
อืม อือๆ ถ้าว่ามีหนุ่มที่ว่าจริงจังอีหลีก็ต้องได้ไปศึกษานำเพิ่นเนาะ <laughs> คือลาวนี่ก็จดแม่นบ่
แม่น จด
โอ้
เลาก็ยังเว้าใส่เราได้ เลาว่าบ่แม่นมึงสิได้ผัวคนไทยคือกูบ่ เลาว่า <laughs>
<laughs> ย้านแม่นอยู่เด้อเนาะทุกคน <laughs> อั่น ป้ามีเนื้อคู่อยู่ฝั่งนั้นก็ย้านหลานสาวก็ย้านอั่น เนื้อคู่ฝั่งไทยคือกันแหละเนาะ
อยาก อยากมีอยู่ใด๋ <chuckles>
<laughs> เออ อ่าเนาะ แต่ว่าปัจจุบันนี้น่ะยังแบบสถานะนี่
โสด
โสดคือเก่าเนาะเออ
โดย
หนุ่มๆคนใดที่ว่าสนใจอยาก โอ้อยากลมก็ยังทักมาได้คือเก่าเนาะ
ได้
มียังมีสิทธิ์เท่ากันกับหนุ่มที่ว่า
มาก่อน
มาก่อนเนาะ
โดย
อืม คือปัจจุบันนี้น้องเพิ่นก็ยังบ่ได้ว่าตัดสินใจคบกับหนุ่มคนใดจริงจัง ยังบ่ทันมีหนุ่มคนใดร้อยกับเรา
โดย
<laughs> ถ้าว่าเพิ่นร้อยนี่ก็พร้อม พร้อมที่จะร้อยคือกันแม่นบ่ อืม อืม อ่ะ โอเคเนาะทุกคน คลิปนี้ก็สิได้ขอตัวจบคลิปก่อนเนาะ ไว้พบพ้อกันในคลิปหน้า
โดย
<laughs> ไว้มื้อหน้ามื้อในถ้าว่ามีเวลาเนาะ มีโอกาสมีเวลาตรงกันก็สิแวะมาเยี่ยมมายามใหม่
โดย
โดยสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่า
สบายดี
สบายดี